ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับขึ้นห้าค่ำเดือนสามปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็มาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราไม่ว่าเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าทำงานอะไร ก็จะมีผลดีกับตัวของเราในวันนั้น แต่สำหรับถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้นไม่ว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าการทำงาน ก็จะมีอุปสรรคติดติดขัดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจาก เคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องตรวจดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่ให้โชคให้ลาภให้อำนาจและมีวาสนา กับตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ดูก็ให้ท่านลองหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้างท่านทำงานในวันนี้ท่านระมัดระวัง อาจจะทำงานแล้วอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่ามีการพลาดพลั้งได้ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาวันนี้ท่านพิถีพิถันตรวจดูให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปในวันนี้การงานก็ถือว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่งานที่ท่านต้องระวังก็มี ในช่วงของวันนี้ การเงินการทองชาวท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ การเงินของท่านท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนบ่ายๆแต่พอตอนเย็นท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านจะเจอเจอ คนที่เรียกว่าจู้จี้หงุดหงิดบนโน่นบนนี่ทำให้เรานั้นต้องคิดมากนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลที่เราบอกมานี้นั้นจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของตอนเช้าๆถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้างการงานวันนี้ ท่านจะทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหญ่งานเล็กวันนี้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาวันนี้ก็จะมีงานหนักๆเข้ามาหาตัวเราแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็มีความมานะอดทนทำงานอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราก็มีพรสวรรค์ในด้านทำงานอยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็จ่ายไม่มากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจดีพูดจาดีเป็นที่ปรึกษาหารือเราได้ ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลหรือสีครีมสองสีนี้จะเป็นสีที่ให้โชคให้ลาภกับตัวท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านใดเปิดกิจการค้าขายในวันนี้จะขายดิบขายดีมีกำไรกำไรมีคนให้การสนับสนุนท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทอง การเงินการทองในช่วงเช้าๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง จะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่สิ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอแต่ก็ไม่เป็นไรท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้คนรักคนใกล้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งจะเจอ ก็ให้ดูใจกันให้ดีอาจจะมีการไม่พอใจมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่มีโชคมีลาภตัวของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลอง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านลงทุนค้าขายในวันนี้ท่านจะมีกำไรกำไรและขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองของชาว ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธตอนกลางวันวันนี้ก็ ดีการเงินการทองเหมือนกับว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าหมุนสลับสับเปลี่ยนกันในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดพูดจาก็อยู่ในร่องในรอยทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันนี่ก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ ในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภให้กับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงของวันนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะชักหน้าไม่ถึงหลังท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระมัดระวังในช่วงของวันนี้ท่านจะจ่ายมากกว่ารายรับ คนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าเรา มีคนมีแฟนที่อายุน้อยกว่าเราค่อยท่านระวังอาจจะมีการแง่งอนพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็มีการ หึงหวงมีการแง่งอนมีคอยจับผิดเราวันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสำหรับสีที่เป็นมงคลอันก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันงานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีเข้ามา หาท่านอยู่เรื่อยๆท่านก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องการทำงานคำพูดคำจาอีกอย่างให้ท่านระวังไว้ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทอง ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับรายจ่ายคละเคล้าปะปนกันวันนี้จะมีทั้งรายจ่ายและก็รายรับคนรักคนใคร่ ในช่วงของวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยก็มีแต่ใจน้อยหรืออาจจะแง่งอน ก็ให้ท่านทำใจไว้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านเกิดวันศุกร์ให้ท่าน ทำงานอย่างระมัดระวังถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานไม่ลงตัวกันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้การเงินการทองวันนี้จะมีการสูญหายถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ท่านระวังคนใกล้ตัวอาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องเสียเงินเสียทองได้ในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดูดีเอาอกเอาใจจูจีดีวันนี้ไม่มีอะไรนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภกับตัวท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงอีกสีหนึ่งจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรจะมีผลดีมีผลกำไร เกิดขึ้นกับตัวท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันตอนเช้าท่านจะมีรายรับ สลับรายจ่ายบางทีบางครั้งก็จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็พูดจาดีแต่ก็มีการจ้องจับผิดให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดี นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันจนครบเจ็ดวันกันทุกคนฟังแล้วก็ให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี